คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเอาเรื่องราวจาก The Ghost Radio นะครับ มาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU ว่าถ้าเจอผีแบบเนี้ยเราจะ ทำยังไง รับมือยังไง หรือว่าจะศึกษาเพื่อให้รู้ว่าผี ใช้ชีวิตแบบไหนเราจะได้ รู้จักผีแล้วไม่กลัวผีตามสโลแกนของพวกเรานั่นเองนะครับสำหรับเทปนี้นะครับก็เป็นเทปที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องสำหรับเรื่องจาก The Ghost Radio นั่นคือเรื่องนักล่าป่าอสูร ผมฟังแล้วนึกถึง พวกหนัง ผีสมัยแบบ หนังการ์ตูนนะครับนักล่าป่าอสูรเคยมีชื่ออะไรคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเทปนี้มันจะเป็นเรื่องแบบไหนเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
เทปนี้ก็เป็นเทปที่ทางบ้านส่งมาให้เหมือนกันช่วงนี้เริ่มมีทางบ้านส่ง Ghost Radio มาให้เราหลายตอนแล้วก็จะค่อยๆทยอยลงให้นะครับ
ครับ
เทปนี้ ผมฟังจบแล้วความน่ากลัวไม่เยอะแต่มีข้อมูล น่าสนใจเยอะเพราะเป็นผีที่เกิดในต่างประเทศซึ่งเราไม่ค่อยรู้ข้อมูลพวกนี้ก็ทำให้เราแบบน่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่คุณทอมเล่าให้ฟังนะครับอยู่ที่อเมริกา
ครับ
ซึ่งคุณทอมเนี่ยก็ถ้าช่วงที่มีเวลาว่างบางทีก็จะออกไปล่าสัตว์ ซึ่งการล่าสัตว์ในอเมริกาเนี่ย มันมีกฎหมายอยู่คือสามารถล่าได้อย่างเช่นพวกกวางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากวางเนี่ยมันมีการเพิ่มจำนวนเป็นจำนวนมากบางทีมันเพิ่มมากเกินไปก็ต้องมีการลดจำนวนประชากรมันลงอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีกฎหมายว่าปีนี้ล่าได้เท่าไหร่ต้องซื้อตั๋วแล้วก็ต้องมีการขออนุญาตอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณทอมเนี่ยก็ไปกับ เพื่อนของเขาชื่อ ลิสนะครับซึ่งลิสเนี่ยเป็นลูกของลุงบุตรลุงบุตรเป็นคนลาวที่อยู่สมัยสงครามอินโดจีนเวียดนามแล้วก็อพยพไปอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ไปกับอีกคนหนึ่งชื่อโจซึ่งเป็นคนอินเดียแดงพื้นถิ่นในบริเวณนั้นนะครับ ซึ่งตอนที่ทอมไปถามลุงบุตรว่าจะไปล่าอะไรเนี่ยลุงบุตรบอกว่าจะไปล่ากวางสมิง ซึ่งตอนแรกผมได้ยินก็เอ้ยอะไรว่ากวางสมิงเราเคยได้ยินแต่เสือ
อืม เคยได้ยิน
ก็เลยงงว่ามันคืออะไรเขาก็อธิบายว่า กวางที่อเมริกาเนี่ยอากาศมันหนาวจัดมาก เพราะฉะนั้นบางที มันหาอาหารกินไม่ได้ ปกติกวางมันก็จะกินแต่พืชอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอมันหาอาหารกินไม่ได้มันก็อะไรก็กินอ่ะเพื่อให้อยู่ได้แล้วคนในอเมริกาเนี่ย
ครับ
คือลอส หายไปในป่าเนี่ย ต่อปีหลายพันคน
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีก็แบบหนาวตาย กวางมันก็กินอันนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่า กินซากศพเขาก็เลยเรียกว่าเป็นกวางสมิงอะไรประมาณนี้ แล้วก็
อืม
ตอนที่เขาไปล่าสัตว์เนี่ย เขาไปที่ป่าวินดิโก้ป่าวินดิโก้พาสซึ่งวินดิโก้เนี่ยเป็นภาษาอินเดียนแดงแปลว่าการกินเนื้อคน
อืม
เพราะว่าเขามีความเชื่อของอินเดียนแดงเนี่ยเชื่อว่า ใครก็ตามที่แบบเหมือนช่วงหนาวอ่ะแล้วก็ บางคน อดอยาก ถ้าเจอมีคนตายแล้วก็ไปกินคนนั้นจะกลายเป็นอสูร กลายเป็นอสูรที่แบบว่าโดนสาปให้อยู่ในป่านั้นแล้วก็ต้องกินซากสัตว์ซากอะไรต่างๆหรือซากคนกินหรือว่ากินตัวเองจนกว่าจะถึงวันสิ้นโลกอะไรประมาณนี้ ก็คือชื่อก็ค่อนข้างน่ากลัวเขาก็เข้าไปกัน ซึ่งตอนที่เข้าไปเนี่ยก็เขาซื้อตั๋วเข้าไปตอนเข้าไปก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเข็มทิศนะเพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ ภูเขาไฟเก่าเข็มทิศมันทิศมันผิดหมดเลยเพราะแม่เหล็กมันมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอันนึงที่น่าสนใจเขาบอกว่า ถ้าไปเจอใครกำลังนั่งผิงไฟอยู่อย่าไปร่วมผิงไฟกับเขานะ เพราะว่าเคยมีเคสหลายครั้งคือ พอไปร่วมผิงไฟกับเขาตอนเช้าเราตายเป็นศพ
อืม
เนื่องจากไอ้คนที่มันทำท่าผิงไฟมันคือคนตายไปแล้วแล้วมันก็มาทำตัวเองนั่งผิงไฟอยู่แล้วเราไม่รู้ไปผิงจริงๆไม่มีไฟเราก็เลยหนาวตายอะไรประมาณนี้ก็เป็นเกร็ดที่น่าสนใจที่เราไม่เคยได้ยิน
อืม
แล้วพอเขาเข้าไปปุ๊บก็ปรากฏว่า เขาก็ พกธนูพกปืนอะไรไปด้วยซึ่งในการล่าเนี่ยเขาบอกว่าห้ามใช้ปืนสั้นยิง เพราะว่าปืนสั้นเนี่ยยิงกวางทีเดียวมันไม่ตายเพราะกวางมันตัวใหญ่
ครับ
แล้ว กวางมันจะหนีแล้วเราอาจจะเผลอวิ่งตามซึ่งเราจะหลงป่าได้ในทันทีอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเขาเข้าไปปรากฏว่าเขาก็เอาธนูไปวางไว้แล้วอยู่ดีธนูมันก็หายไปแล้วมันไปวางอยู่ไกลออกไปประมาณ 3-4 เมตรเขาก็งงว่าไอ้ธนูไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงพอเขากำลังจะเดินไปหยิบลุงบุตรนี่รีบบอกว่าห้ามไป แล้วลุงบุตรก็ยิงปืนไปทางนั้นก่อนยิงเหยินยิงนำแล้วก็บอกย้ำเป็นเด็ดขาดเลยว่า ห้ามไปไหนคนเดียวเป็นอันขาดในป่านี้เพราะว่าเคสแบบนี้ไม่ปกติแล้วน่าจะมีแบบใครมายามมาล่อเราให้ออกจากกลุ่มอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็เข้าไปเอาธนูมา แล้วก็วันแรกเนี่ยทอมเขาก็ล่าได้เป็นกวางตัวใหญ่เลยแล้วก็พอล่าเสร็จก็แล่เนื้ออะไรเอาเขามาขายได้ด้วยนะครับแล้วก็ ระหว่างที่เขานั่งรถไปเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ระวังหลังเพราะว่า บางทีเนี่ยในป่าที่อเมริกาเนี่ยมีสิงโต มันสามารถกระโดดขย่ำหลังคอหักตายได้ในทันทีอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่าตอนที่เขาระวังหลังสิ่งที่เขาเห็นกลายเป็น ไม่ใช่สิงโตแต่มันเป็นเขาบอกว่าเป็นก้อนดำๆกลมๆแล้วเขาพยายามส่องแสงไฟฉายเข้าไปมันก็ไม่สะท้อน
อืม
เขาก็เลยแล้วก็งงว่ามันคืออะไรแล้วอยู่ดีก้อนกลมๆนั้นมันก็มีเสียงวิ่งด้วยอ่ะเหมือนเสียงสี่เท้ากับสองเท้าสลับกัน แล้วสักพักมันก็ตกหายไปในดิน เขาก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจะไปถึงแคมป์ที่พักก็เลยไปถามคนโจที่เป็นคนอินเดียนแดงเขาก็เลยบอกว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเวชูเก้ ของอินเดียนแดงเนี่ยเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตในป่าที่ตายทับถมกันจะสร้างวิญญาณใหม่ ขึ้นในป่าซึ่งเป็นวิญญาณที่แบบ คอยตามล่าเอาชีวิตคน อะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นความเชื่อที่เราก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเหมือนกับเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาของเขาอะไรประมาณนี้แล้วปรากฏว่าในคืนต่อมาก็ มีเสียงร้องตอนกลางคืนเหมือนเสียงเวิร์แบบเหมือนเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ลุงบุตรก็ได้ยินก็พยายามยิงไปก็เห็นเหมือนกวางว่าโดนยิงแน่ๆแต่พอตอนกลางคืนเขาก็ไม่กล้าออกไปดู แล้วพอตอนเช้าออกไปดูก็ไม่เจอกวาง ก็เลยไม่แน่ใจมันคือกวางสมิงตัวนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียใจก็คือหลังจากนั้นเขาก็ออกมาจากการล่าสัตว์ 3-4 วันนั้นนะก็ไม่มีใครเป็นอะไรแต่ในปีต่อมาปรากฏว่าลิสซึ่งเป็นเพื่อนกับทอมเนี่ย เข้าไปล่าหมี แล้วหายสาบสูญไปเลย ลุงบุตรพยายามเข้าไปหาเป็นปีก็ไม่เจอ ซึ่งเขาบอกอัตราการหายสาบสูญเนี่ยเยอะมากประมาณปีหนึ่ง 3,000 กว่าคน และจะเจอศพแค่ประมาณสัก
เยอะมาก
400-500 คนเท่านั้นเองนอกนั้นคือหายไปเลยไม่รู้ใครไปไหนซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าลิสที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนหมายหัวจากเวชูเก้เมื่อครั้งที่แล้วที่เราไป ล่าสัตว์กันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืมครับ
ก็เรื่องคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้
อืมน่าสนใจนะครับเพราะว่าอย่างเช่นในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการมานั่งผิงไฟเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพซ้ำที่คนตายเขาทำแต่บางทีพอเราไปเห็นเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงไม่มีไฟจริงเป็นเพียงแค่ภาพหลอน
เป็นดู อืม
ก็อาจจะตายเพราะความหนาวตรงนั้นได้ด้วยนะครับอืม
ผมดูหนังพวก
ก็เลย
ไอ้นี่เยอะฆาตกรโรคจิต รู้สึกว่าโอ้โหถ้าหายกันไปง่ายๆอย่างนั้นนี่ เป็นสวนสนุกของฆาตกรโรคจิตเลยนะ แบบเคยมีความคิดไหมฮะไปล่าสัตว์แล้วแบบยิงโดนกันเองอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่ายิงแล้วก็แบบแค้นเพื่อนชวนไปล่าสัตว์แล้วก็ยิงเลยแล้วก็หายสับสูญ แต่นี่คนละประเด็นครับ
ครับ
ข้ามไปเลยครับ
อืมก็ต่างประเทศนะก็เท่าที่ดูข่าวก็หายกันปีละหลายพันคนจริงๆครับตรงนี้เราก็หาสาเหตุกันไม่ได้ว่าหายไปไหนเพราะว่าร่องรอยก็หายไปเลย
เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่กว่าเราแล้วก็มันป่าทึบมากแล้วก็อีกอย่างนึงคืออากาศมันหนาวจัด
นะครับ
เพราะฉะนั้นคือแบบแค่โดนหิมะถมไปนิดเดียวมันก็เรียบร้อยไปแล้วบางทีสัตว์มากัดมากินมันก็ไม่เหลือซากแล้วอะไรประมาณนี้ก็ คือเรื่องนี้ก็เลยแบบ จะเห็นว่ามีผีโผล่มานิดเดียวที่เป็นก้อนดำๆอันนั้นนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่น่าสนใจคือเกร็ดของการใช้ชีวิตในป่าของฝรั่งที่แบบมันเป็นเรื่องผจญภัยลึกลับซับซ้อนแต่ถามว่าจริงๆถ้าเทียบกับเรื่องของผีทั้งหมดมีความแปลกพิสดารไหมก็ไม่ทุกอย่างเนี่ยสามารถอธิบายได้หมดเลยนะครับอย่างถ้าเกิดพูดถึงวิดิโกพาสซึ่งเป็นเรื่องของอสูรกินคนเนี่ยก็ถ้าเกิดเทียบของทางพุทธก็คือน่าจะเป็นพวกอสูรกาย
ครับ ครับ
อสูรกายเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ตามป่าลึกอยู่แล้ว เป็นคล้ายๆพวกเปรตหรืออสูรกายที่แบบมาใช้เศษกรรมกินพวกซากพืชซากสัตว์กินพวกน้ำลายกินพวกอุจจาระกินพวกอะไรต่างๆแล้วพวกนี้เขาจะมีเขต อย่างพวกยักษ์หรือพวกอสูรเนี่ยบางที เขาจะถูกกำหนดเขตว่า แกออกล่าได้แค่เขตต้นไม้นี้นะ อย่างอารวกะยักษ์ที่เรารู้จักเป็นเจ้าของผ้าแดงที่เป็นอาวุธทรงพลังเนี่ยถูกกำหนดว่าล่าได้เฉพาะบริเวณต้นไทรนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาในต้นไทรเนี้ยท้าวเวสสุวรรณถือว่า ให้กินได้ เพราะถือว่าต้องมีกรรมร่วมกันถึงจะกินได้แต่ถ้าเกิดออกนอกเขตเมื่อไหร่ก็หมดสิทธิ์ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเข้าไปในเขตของอสูรกายหรือยักษ์บางอย่าง เพราะฉะนั้นพอจะพยายามจะเข้าไปใกล้มันก็จะพยายามล่อหลอกให้เราเข้าไปเพราะว่าถ้าอยู่นอกเขตมันกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยมันสามารถกินได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของอสูรกายหรือยักษ์หรือเปรตอะไรประมาณนี้ที่อยู่ในนั้นก็เป็นไปได้นะ ส่วน ไอ้เวชูเก้ที่เป็นวิญญาณที่เกิดใหม่เนี่ยจริงๆก็คงไม่ใช่วิญญาณเกิดใหม่หรอกก็คือในป่ามันมีสัตว์ตายทับถมกันนับไม่ถ้วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นวิญญาณเดิมๆนี่แหละ เพียงแต่ว่า สัตว์ของเขาไม่ค่อยได้รับการทำบุญให้เหมือนอย่างทางเราเนี่ยก็ยังมีการสวดมนต์มีการแผ่บุญให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยแรงมาก ยังพอเข้าใจด้วยเหตุผลกันได้แต่คือทางนู้นคือแบบมันอยู่กันแบบดงดิบจริงๆอ่ะบุญเบิร์นอะไรมันก็ไม่เคยได้รับเพราะฉะนั้นมันก็ส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนเกิดวนอยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะเป็นสัตว์ก็วนอยู่ในนั้นเป็นวิญญาณก็เป็นวิญญาณแบบลักษณะของสัตว์ที่วนอยู่ในนั้นก็เลยทำให้เวลาที่คนเข้าไปซึ่งอย่าลืมว่าไอ้คนที่เข้าไปเนี่ย มันเข้าไปล่าสัตว์
ครับ
มันมีต้นทางคือกรรมอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น ก็เท่ากับเปิดทางของกรรมแล้วอย่าลืมว่าทุกอย่างไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรม อย่างของเราบางทีเราเข้าไปแค่เดินทางแล้วไปหลงป่าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผลเพราะเราไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่นี่คือเข้าไปตั้งใจล่าเลยมันผิดศีลข้อหนึ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอผิดตัวนี้ปุ๊บ กรรมไม่ดีในอดีตตามมาส่งผล เพราะฉะนั้นพวกผีที่อยู่ตามป่าต่างๆเนี่ยมันเล่นได้แล้วพวกฝรั่งเข้าไปเขาก็ไม่รู้วิธีการเบิกไพรของเรายังรู้คือการเบิกไพรการตั้งพิธีบวงสรวงขอขมาเจ้าที่เจ้าทางคือเราเข้าไปด้วยความเคารพ เข้าไปแบบแล้วก็ไม่ได้เข้าไปแบบโหดร้ายคือเข้าไปยิงเล่นเป็นกีฬาหรือเป็นอะไรคือแบบบางทีก็ล่าเพื่อเอามาใช้ในการใช้ชีวิตจริงๆในการกินการอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีผลรุนแรงเหมือนของต่างประเทศมากนักผนวกกับ เราไม่ใช่ประเทศหนาวด้วยมันก็เลยทำให้ อัตราการสูญหายอัตราการอะไรต่างๆมันอาจจะน้อยลงไป
นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง The Ghost Radio ด้วยแล้วกันนะครับ ที่อนุญาตให้เราเอามาเล่าในมุมมองของGHOST GURU นะครับ ก็เทปหน้านะครับ ใครอยากจะให้เรามาวิเคราะห์เรื่องอะไรกันต่อนะครับ แนะนำเข้ามาได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ แล้วก็ช่องแฟนเพจของเรานะครับ ทั้งทาง Inbox ทั้งทางคอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันต่อในครั้งต่อไปนะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ ติดตามได้นะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้พวกเรา3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี